สวัสดีครับ มาพบกับการจำลองเรือยาวนะครับสำหรับลำนี้นะครับก็คือจะจำลองนะครับเทพนรสิงห์แปดแปดนะครับเรือที่หลายคนรู้จักนะครับโด่งดังนะครับมาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันลำหนึ่งของประเทศไทยนะครับสำหรับเรือเทพนรสิงห์แปดแปดนะครับเป็นเรือที่มีความน่าเกรงขามนะครับของ จังหวัดของอำเภอเสาไห้นะครับเอ่ยปุ๊บนะครับหลายคนคง รู้จักดีนะครับ ก็เป็นคู่ปรับนะครับของเจ้าแม่ประดู่ทองนะครับตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันนะครับแล้วก็ได้รับการส่งเสริมนะครับและก็สนับสนุนจากเจ้าของเป็นอย่างดีนะครับสำหรับผมนะครับวันนี้ได้มีโอกาสได้จำลองเรือแรบเทพนรสิงห์แปดแปดนะครับซึ่งผมก็ได้จำลองมาหลายลำแล้วนะครับสำหรับขั้นตอนการทำนะครับสังเกตผมจะมีการกะระยะนะครับ ในการทำแต่ละจุดเนี่ยนะครับทุกสิบเซนนะครับผมจะมีการทำเครื่องหมายไว้นะครับแล้วก็จะมีการวาดนะครับ รูปร่างของเรือนะครับสำหรับเรือเทพนรสิงห์แปดแปดลำนี้นะครับผมจะจำลองนะครับเกี่ยวข้องกับช่างที่ทำเรือก็คือช่างออสหนองดินแดงนะครับสังเกตว่าผมจะมีการวาดรูปเรือไว้ก่อนนะครับแล้วก็นะครับ จะมีการ เส้นผ่าศูนย์กลางนะครับเพื่อให้มีความสมดุลของเรือให้มากที่สุดนะครับโดยที่เส้นผ่าศูนย์กลางเนี่ยนะครับผมจะมีทั้งด้านหน้าและด้านหลังของไม้นะครับสำหรับเรือห้าสิบห้าฝีพายนะครับของค่ายผมเนี่ยนะครับจะมีความยาวเฉพาะตัวเรือนะครับหนึ่งร้อยสี่สิบเซนนะครับทุกลำนะครับผมนะครับนี่นะครับแล้วพบกับการจำลองนะครับเทพนรสิงห์แปดแปด ในขั้นตอนต่อไป สวัสดีครับ